สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจะพามาทำอาหารอิหร่านนะคะ ค็อกเทลเนาะทำง่ายๆกินได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยค่ะเดี๋ยวมาดูการทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะเตรียมหัวหอมใหญ่นะคะแล้วก็ปอกเปลือกมันฝรั่งนะคะ ใช้ประมาณ ตามภาพเลยนะคะก็คือกะปริมาณไม่ถูกเหมือนกันเนาะบอกเพื่อนๆไม่ถูกเหมือนกันนะคะ นี่นะคะเอาทุกอย่างมาขูดรวมกันในโถนะคะ ขูดรวมกันเลยค่ะ หัวหอมก็จะแสบตาหน่อยนะคะเวลาขูดหัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็บีบน้ำออกนะคะเพราะว่า ในมันฝรั่งแล้วก็หัวหอมเขาจะมีน้ำเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ จะได้ไม่แฉะเนาะจากนั้นก็ใส่เนื้อบดค่ะ แล้วก็จะมาปรุงรสนะคะเติมไข่ไก่ค่ะ ผงปรุงรสที่อิหร่านก็จะ มีผงขมิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยค่ะพริกไทยดำเนาะ เครื่องปรุงบ้านเขาจะไม่เยอะนะคะเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยผงปาปริก้านะคะถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ จากนั้นผงกระเทียมค่ะถ้าไม่มีผงกระเทียมใส่กระเทียมสดก็ได้นะคะ สับๆแล้วก็ใส่เอานะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ เพิ่มความเค็มหน่อยเนาะ จะได้อร่อยนะคะ บ้านเขาจะไม่มีน้ำปลาไม่มีผงชูรสนะคะ จากนั้นก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ผสมเลยแบบนี้นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็เติมแป้งค่ะเพื่อนๆจะใช้แป้งเอ่อทอดกรอบหรือว่าแป้งอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ ตามด้วยผักแห้งค่ะถ้าเพื่อนๆไม่มีผักอบแห้งแบบนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะเพราะว่าบางครั้งแม่สามีก็ใส่บางครั้งแกก็ไม่ใส่นะคะ จากนั้นก็หมักไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะแล้วก็เตรียมทอดค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาหมักก็ หมักสักสิบนาทียี่สิบนาทีก็ได้นะคะแล้วก็เอามาทอดได้เลยนะคะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะอย่าใช้ไฟแรงนะคะถ้าใช้ไฟแรงจะไหม้นะคะแล้วก็ข้างในจะไม่สุกนะคะ พยายามทำให้ชิ้นบางๆนะคะอย่าหนามาก จะได้สุกง่ายนะคะเพื่อนๆ ทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะก็คืออร่อยนะคะเป็นของทอดที่อร่อยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็มาเตรียมผักเคียงนะคะกินเนาะ ก็จะมีมันฝรั่งเหมือนเดิมค่ะแครอทแล้วก็มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศขาดไม่ได้เลยนะคะคนอิหร่านกินมะเขือเทศกันเยอะมากๆค่ะ นี่นะคะอาหารของเราค็อกเทลเริ่มได้แล้วนะคะหน้าตาเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เนาะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ ผักเราก็เริ่มได้แล้วเหมือนกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน่าทานใช่ไหมคะกินกับแผ่นแป้งนะคะแล้วก็ผักต่างๆนะคะซอสมะเขือเทศซอสพริกก็ได้นะคะเป็นไงคะอาหารอิหร่านทำง่ายมากใช่ไหมคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ